วิธีการเปิดเครื่องก็สับปลั๊กไฟปั๊บ แล้วก็เปิดสวิตช์ power นี่คือเปิดเครื่อง ถ้าปิดเครื่องก็คือดับ power แล้วก็ผลักปลั๊กไฟลง แค่นี้เองจบทุกอย่างพร้อมใช้งาน
ปิดกับเปิดตรงนี้
เปิด แล้วก็เปิด power เนี่ยพร้อมแล้วชุดนี้ ทีนี้เป็น USB มาใช่ไหมเป็น USB เราเสียบ USB ปั๊บ เราก็กดตรงนี้ เห็นไหมมันจะเขียนว่า USB กับ MP3 ตรงนี้ เราก็สับ นี่ไงมาแล้ว
นายัง
อันนี้ EQ
มี สร้างแปลงหากินบ่อืดตาย
ของช่อง Bluetooth เนี่ย
รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไปเมื่อยกายกะเศร้า เป็นฮอดประธานบริษัทบ่ต้องขัดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮา ลูกจ้างนายจ้างกะเฮาคือเก่าวงประชุมคือภาคเขา พร้อมครอบครัว ยาสุคืนฮอดปานยามบ้านปลาย ให้ปลูกให้สร้างไว้คิดให้ทั่ว อย่า ถ้ามือรวยจังสิอวยไปสร้างตัวผู้บ่มี ครอบครัวแม่และพ่อ รอ หา โอ้
ชุดนี้ลูกค้ามาจากจังหวัดน่านนะครับขนแท็กซี่นะครับขึ้นแท็กซี่ไปดูนะครับเบส15กลาง15เน้นดังนุ่มๆนะครับชัดใส ไมค์ลอย1ชุดนะครับ ไมค์ลอยมี2ตัว mix 1ตัวเล่นบลูทูธได้เสียงใสๆนะครับไอ้ส่วนเส้นนี้สามารถเอาไปต่อคอมพิวเตอร์ร้องคาราโอเกะได้แต่ลูกค้าเสียบ USB กับบลูทูธอยู่แล้วก็ทั้งตู้ rack ครับให้ทั้งตู้ rack แล้วก็เป็นปลั๊กไฟ cross ดิจิตอล power 2ตัวไปฟังกันเลยง่ายๆไม่มีอะไรดัน master แล้วก็เร่งเลย รอเพลงสักครู่ เป็นสาวมาจากจังหวัดน่านนะครับ มีญาติแนะนำมาให้มาที่หนึ่งซาวโปรนะครับ ลงมาเองเลยนะครับ ใจถึงจริง ๆ ครับ เห็นไหมครับ เบสจะคลางๆหน่อยนะครับ นุ่มลึก หาหูฟังดีๆใส่ฟังครับ
ถึงปัจจุบันบ่โทรหากันคือวัน
กลางแหลมเปี้ยครับ ตู้ทรงเน็กโซ่15
ก่อน
นิ้วครับ
แต่ใจเปียกปอนเปื้อนน้ำตายังคอยฟัง ข่าว ลงจากตำแหน่งคนเอา หลังจากที่น้องเลือกเขา ฝึกเป็นแฟนเก่าซ่อนความเศร้าสู้เหงาด้วยงาน เหมือนดังความฝันตอนเย็นเมื่อวานหน้าจอส่งข่าว ข้อความเงาเงา จากเบอร์เจ้าว่าเขาทิ้ง กัน ตาม
นำนะ
ลองไปเสียบ XLR ดู ลองดูดิ เนี่ย เอาทีละหัว
ไหนก็ได้เสียบไปเลย
เสียบตรงไหนอะ
เนี่ย
เสียบรูนี้ก็ได้ รูนี้ก็ได้ รูนี้ก็ได้
เสียบได้หมดอ่ะ
เสียบแล้วก็ไข ให้ตรงล็อก ดูนะ นี่เคี้ยวใหญ่
มันจะมีล็อก
ดันแล้วก็บิด ดันเข้าไปบิดขวา โอเค เวลาเอาออกก็จับตรงนี้ดึงออกมา
แล้วก็บิดซ้าย
แล้วก็บิดซ้าย เนี่ย
มันจะกดล็อก
ดึกแล้วบิดซ้าย แต่มันแน่นหน่อยไง มันต้องดึงอันนี้
อ๋อ
ดึงอันนี้ออกมาก่อน เนี่ย ดึงออกมาเงี้ย มันแน่นไง
มันเป็นตัวล็อก
ผมต้องสองมือ
มันเป็นตัวล็อก
ดึงมือนึงแล้วบิด ดึงงั้น แล้วก็บิดซ้าย นะมันจะออก โอเค บิดเข้าไปใหม่ มันจะดังแกรก
ดันเข้าไปก่อนแล้วก็เบียด
บิดขวา โอเค เอาตู้นู้นด้วย
แล้วอีก
นี่ สอนผู้หญิงต่อเครื่องเสียง
อ๋อ สอนสายเดียวสาย
เอา
พี่เดี๋ยวพี่ส่งคลิปให้หนูด้วย
เดียวได้
จากจังหวัดน่านนี่ มาไกลบอกแล้ว FC เราเขาแนะนำมาดูปลายนี้ เส้นไหนล่ะ ดึงไปเรื่อยๆ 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 ดึงไปเรื่อยๆ
เดี๋ยว
ดึงไปเรื่อยๆมาจัดอีกชุด
ถ้าได้เงินล้านเดี๋ยวจะมาเอาเครื่องเสียงอีก
ทีนี้ก็เนี่ยเอาไปเข้าแอม เข้าแอมบน แอมบนนี้
บนไหนเนี่ยนะอันไหนก็ได้ใช่ไหม
นั่นอันไหนก็ได้ เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม
ค่อยๆบิด
ดูล็อกใหญ่อยู่ข้างบน แล้วก็บิดขวา แก๊ก อีกเส้นหนึ่ง
นี่เส้นหนึ่ง
อันนี้เราจะได้เสียงกลางแล้ว โอเค ปึ๊บ แล้วก็เบส
แยกเส้น
อันนี้ตู้เบส
เพราะนี่คือแยกสายมาให้เรียบร้อย
เวลาดึงออกก็เหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมมันเขาทำให้ระบบเดียวกันหมด
เป็น Speakon ปึก บิด โอเค แล้วก็ทีนี้เราไปเข้า power
นี่
power ไหนล่าง
อยู่ตัวล่าง
ตัวล่างตัวล่าง
ก็หลบหน่อย เพราะว่าสายมัน จัดเอาไว้แล้ว นั่นแหละแล้วก็บิดขวาตึก นะ
หลังใส่ต้องใส่เขาไอ้ซับก่อนแล้วไปใส่ตัวบน
ได้ถูกต้องแล้วแต่
<laughs> เขาไม่ใส่ง่าย
มัน
ไม่มันจะใส่ง่ายอะมันไม่เกะกะ
โอเคอันนี้จบแล้วปุ๊บ